อันหนึ่งกิริยาที่จะสละเสียซึ่งอกุศลธรรมนั้นๆมีสละปาณาติบาตเป็นต้น ชื่อว่าอุปาธารณะ ด้วยอัตถะว่าคือสภาวะที่สละบาปธรรมนั้น เป็นที่ตั้งแห่งกุศลธรรมนั้นๆนะ และชื่อว่าสมาทานเพราะเหตุว่าไม่กระทำให้เลี่ยลาย บอกว่าไม่กระทำให้เลี่ยลายคือไม่ให้กุศลเนี่ยมันระบาดใช่ไหมทางกายมั่งทางวาจามั่งอะไรต่ออะไรเราก็รวบรวมไว้ด้วยอำนาจศีลไม่ให้มันออกไปเที่ยวได้เลี่ยลาย เห็นคนอื่นเขาแต่อันอยู่ที่นี้ใช้คำว่าเลี่ยลายนะจะเป็นศัพท์โบราณนะ โบราณท่านว่าอย่างนั้นบาลีนะท่านยืนตัว โบราณนะท่าน ใช้คำมาอย่างนั้นทีนี้ก็แปลมา แต่ว่านี่เป็นภาษาไทย สมัยนั้นเรียกว่าโบราณเมื่อเราจะแปลมาเป็นภาษาภาษาไทยสมัยนี้อ่ะ ก็เราจะไม่เรียกว่าเรียอะไรก็ได้ ห้ามปรามหรือว่าป้องกันอกุศลนั้นอกุศลทั้งปวงไม่ให้ล่วงไปที่กายและวาจาแล้วจะพูดอย่างนี้ก็ได้ พูดอย่างนี้คนก็พอจะเข้าใจใช่ไหม สมัยนั้นนะเขาเข้าใจ ไม่เลี่ยลายเนี่ย เขาก็รู้ไม่เลี่ยราดมันก็ได้ แต่ไอ้เลี่ยราดนะอะไรใช่ไหมเราไม่เข้าใจแต่สำหรับสมัยนี้ ผู้แปลเนี่ย น่าจะเปลี่ยนคำมาให้คนสมัยนี้เข้าใจเพราะแปลสมัยนี้ก็ต้องให้คนสมัยนี้เข้าใจ แต่นี่ สมัยก่อนนี้เข้าใจเพราะงั้นท่านควรไม่ผิดกับพระบาลีเราก็ไม่ผิด เราแปลให้ตรงตามความหมายเดี๋ยวนี้ศัพท์นี้จะต้องใช้ว่าอย่างไรสมัยนี้อย่างนี้ก็ไม่ผิด แต่ท่านก็ยังใช้ศัพท์โบราณอยู่เพราะงั้นเขาถึงว่ายากนะนะ อ่านแล้วไม่รู้เรื่อง อันหนึ่งนะ เนี่ย เนี่ยเหตุใด เหตุดังนั้นการที่สละอกุศลธรรมนี้ พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรจึงมีเถระวาทะ เรียกชื่อว่าศีลนี่ ด้วยอัฏฐะคือสภาวะที่สละบาปธรรมนั้น ชื่อว่าสีเลนะกล่าวคือเป็นที่ตั้งและมิได้กระทำให้เลี่ยราย มิได้กระทำให้อกุศลมันเลี่ยราดไปแหละจะยังดีกว่าเลี่ยรายเลี่ยรายนี่คล้ายๆกับว่า เดี๋ยวไปบอกบุญกัน นะถ้าสมัยนี้เลี่ยรายนี่แปลว่าไปบอกบุญ ใช่ไหม ถ้าเลี่ยราดจะยังจะค่อยโชคกว่านะ ไม่จะทำให้อกุศลนั้นน่ะเลี่ยลาดออกไปถึงกายและวาจา ศีลทั้งห้า คือเวรมณีศีลและเจตนาศีล และสังวรศีล สังวโรศีลนะ สัง คือ และสังวโรศีล และอวิตักกะ วิตักกโมศีลนั้นพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร เวรมณีศีลก็ที่เราไปรับจากพระเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิใช่ไหม พระธรรมเสนาบดีสารีบุตร คือกล่าวหมายเอาซึ่งสภาวะคือประพฤติเป็นไปแห่งจิต ที่จะเว้นจากอกุศลธรรมนะ พระสารีบุตรท่านบอกว่าคือสรุปย่อๆว่าศีลเนี่ย ทำให้เว้นจากอกุศลธรรมทั้งปวง นะ แต่ว่าเราเข้าใจกันว่าศีลน่ะอย่างหยาบ สมาธิน่ะอย่างกลางใช่ไหมละกิเลสปัญญาน่ะอย่างละเอียด แต่ในที่นี้ศีลก็ละศีลก็ละกิเลสอย่างละเอียดด้วย อ่าเห็นไหมศีลก็ทำให้ถึงนิพพานด้วย เห็นไหม ก็ศีลก็ละอย่างละเอียดด้วยสิ มรรคแปดประหารอนุสัยใช่ไหมล่ะ มรรคแปดจะมีอะไรล่ะสมาศีล สมาธิปัญญา ศีลในมรรคแปด ก็รักษาประหารกิเลสอย่างละเอียดด้วย นะในมรรคสัจนะ ศีลสมาธิในมรรคแปดก็ประหารนิวรณ์อย่างกลางด้วย ปัญญาในองค์มรรค ก็ประหาร อนุสัย ให้เด็ดขาดด้วยเหมือนกัน เหมือนกันทั้งสามศีลสมาธิปัญญาในที่นั้นน่ะ ประหารให้เด็ดขาดทั้งนั้น ประหารให้เด็ดขาดทุกอันเลยในมรรคแปดเพราะฉะนั้น ศีลเนี่ยจึงได้มีหลายอย่างเห็นไหม ศีลที่ละกิเลสให้เป็นตทังคะก็มีเป็นวิคัมพนะก็มีเป็นสมุจเฉทก็มีนะฮะ เนี่ย เพื่อศีลเนี่ยอะไรเนี่ยพระสารีบุตรท่านก็สรุปใจความว่า คือสภาวะ ซึ่งสภาวะที่ประพฤติเป็นไป สภาวะที่ประพฤติเป็นไป แห่งจิต ที่จะเว้นอกุศลธรรม จิตที่คิดจะเว้นอกุศลธรรมเนี่ยหรือจิตอันใดที่จะเว้นกุศลธรรม เว้นอกุศล จิตเว้นอกุศลก็ได้ โดยทางคะก็ได้ใช่ไหม โดยวิขำพนะก็ได้ใช่ไหมจิตอะไร ฮะ จิตอะไรจิตประกอบด้วยศีลเว้นโดยตทังคะ จิตประกอบด้วยสมาธิก็เว้นโดยวิขำพนะจิตประกอบด้วยปัญญา ก็เว้นเป็นสมุจเฉท นะนะนี่เพราะฉะนั้นท่านจึงแสดงศีลนี้ตลอดไปจนถึงสมุจเฉทเลยทำให้เป็นสมุจเฉทได้ใช่ไหมนี่ นี่ท่านสรุปลงไปว่า นี่คือ เนี่ยสภาวะที่ประพฤติเป็นไปแห่งจิตที่จะเว้นจากอกุศลธรรม เพราะฉะนั้นจิตที่เว้นจากอกุศลธรรมก็มีหลายอย่างนะ เว้นโดยแต่ทางพระวิคัมพนะสมุจเฉท และแต่ที่จิตอะไรก็ สรุปลงไปแล้วเนี่ยที่อธิบายมาทั้งหมดเนี่ย ศีลประกอบด้วยตทังคะประกอบด้วยวิคัมพนะประกอบด้วยสมุจเฉท มีปาณาติบาตเป็นต้นนั้น และประพฤติเป็นไปแห่งจิต ที่จะปิดบังไว้ ไม่ให้ช่องแก่อกุศล นี่คือมันไม่ให้อกุศลเกิดขึ้นนะ ไม่ให้ล่วงศีลก็แล้วกันไม่ให้ล่วงศีลเนี่ย มีปาณาติบาตเป็นต้นดังนั้น ศีลเนี่ยประพฤติเป็นไป ที่จะไม่ให้จิต นั่นล่วงศีลให้ช่องแต่จิตที่จะล่วงศีลเกิดขึ้นได้นะ มีปาณาติบาตเป็นต้น และประพฤติเป็นไปแห่งจิต ด้วยสามารถแห่งเจตนา อันประกอบด้วยอกุปปาทาธิปหาน ที่เกิดพร้อมกันเนื้อ ประกอบด้วย หรือว่า อกุปธรรมน่ะคือว่าระงับนะ มีประหารเนี่ยประหารโดยอกุปธรรมนะ หรือว่า ชั่วครั้งชั่วคราวหรือวิคัมพนะ เป็นธรรมที่ระงับ อกุปอกุปปาทาธิปหานเนี่ยหมายถึงว่า เนี่ย ใช้ได้ทั้งทั้งตทังคะวิคัมพนะและสมุจเฉท เกิดกับดับพร้อมด้วยเวรมณีและสังวรทั้งสองนั้น อะไรสังวรทั้งสองอ่ะนึกออกไหม สังวรทั้งสองในที่นี้หมายอะไรมีท่านไม่ได้บอกหรอกเพราะท่านถือว่า ท่านสอนมาแล้วในที่อื่น ด้วยสังวรทั้งสองอะไร นะ จตุปาริสุทธศีลมีสี่ นะ นี่สังวรน่ะอะไรในศีลทั้งสี่น่ะมีสังวรอยู่กี่ข้อ มีสองข้อใช่ไหม ปาติโมกขสังวรและอินทรีย์สังวรนี่นึกออกไหมนึกไม่ออกก็ ก็เอามาไม่ได้ใช่ไหม ด้วยสังวรทั้งสองนะ เกิดกับดับพร้อม ด้วย เวรมณีคือเว้น ด้วยเว้น และสังวรทั้งสองนั้นนะนี่พอพูดอย่างนี้เราก็ควรจะนึกออกจะอะไรนะ ถ้านึกไม่ออกก็ไม่รู้เหมือนกัน และประพฤติเป็นไปแห่งจิต ที่จะไม่ล่วง แห่งบุคคลอันมิล่วงซึ่งอกุศลธรรมมีปาณาติบาตเป็นต้นนั้นนั้น ด้วยสังวรก็ไม่ล่วงอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งอะ ละแล้ว นะ แห่งบุคคลที่ละแล้วแห่งบุคคลอันมิล่วงซึ่งอกุศลธรรมมีปาณาติบาตเป็นต้นแห่งจิตที่จะไม่ล่วงนี่พูดถึงจิต บุคคลที่ละแล้วนี่ มีจิตพระอริยะเป็นต้นนะโสดาละอะไรไปก็ไม่ล่วงสิ่งนั้นสกิทาคาอนาคาละอรหัต ละสิ่งไหนก็ไม่ล่วงสิ่งนั้นไปแล้วนะ อันหนึ่งอัฏฐะคือสีเลนะแห่งศีลทั้งหลาย มีเวรมณีเป็นต้นนั้น คือเว้นนะ อันเนี้ยถ้าได้แสดงมาแล้วเนี่ย ในเนี่ยเอาละเราไม่เอาในเล่มอื่นอ่ะ ผู้ที่ฟังอ่ะ ผู้ที่ฟังเฉพาะวิสุทธิมรรคนี่เล่มเดียว จำได้ไหมว่าข้างต้นอธิบายอะไรมามั่ง แสดงมาแล้วแต่หนหลังเนี่ย <laughs> จำไม่ได้ใช่ไหมพอจำไม่ได้พอมาถึงตอนนี้ก็แล้วนึกไม่ออกแล้ว แล้วก็ไม่ทำให้เกิดความเข้าใจเลยนะเพราะเราไม่เข้าใจมาตั้งแต่ต้นถ้าเราเข้าใจมาตั้งแต่ต้นพอมาถึงตรงนี้ไอ้ความเข้าใจนั้นก็มารวมกันตรงนี้ได้ แสดงมาเอาเอาแต่เล่มเดียวเนี่ย ยังไม่ค่อยได้เลยนะ เพราะงั้นน่ะ ขอให้รู้สึกกันแล้วกัน ว่าเราเดี๋ยวนี้ เป็นเดี๋ยวนี้ ปัญญาของเราอ่ะเดี๋ยวนี้ มันอ่อนเหลือเกิน มันไม่ใช่ง่ายๆเลย อย่าว่าแต่เพียงว่า เนี่ยวิปัสสนาเลยจะบรรลุมรรคผลได้ง่ายเลยแม้แต่เพียงจะทำความเข้าใจในคำสอนท่านนี้ก็ยังยากเลย รู้สึกว่าจะเหลือวิสัยของเราเลยหื ที่จะเข้าใจได้ถี่ถ้วน เห็นไหม ขอให้รู้สึกอย่างนี้นะ เป็นการรู้สึกที่ถูก อย่าเป็นนึกว่าโอ้ยแหมง่ายง่ายทำง่ายง่ายโน่นนี่ลากลงมา ลากทำที่สูงลงมาทำที่สูงนั้น ท่านแสดงไว้หมดแล้วควรจะได้แก่บุคคลเช่นไหน นะ และคนที่แม้ที่คนที่รู้ง่ายคนที่รู้ยาก คนที่ฟังธรรมโดยย่อก็สำเร็จ หรือฟังต้องฟังธรรมโดยพิสดาร หรือทั้งสองแล้วไม่สำเร็จก็ต้องปฏิบัติเนี่ยอย่างเงี้ย หรือว่าปฏิบัติแล้วก็ยังไม่ได้อีกก็มี นี่ท่านก็แสดงบุคคลไว้หมด ทุกอย่างบุคคลที่ฟังธรรมสำเร็จเป็นคนชนิดไหน ทีนี้เราจะดึงเอามา สำหรับบุคคลที่ ต้องทำถึงจะสำเร็จเนี่ย ได้ไหม เราจะเอาอย่างคนที่ฟังธรรมสำเร็จเนี่ยได้ไหม ยกตัวอย่างมา ฟังธรรมแค่นั้นก็สำเร็จไม่เห็นที่ยากเย็นอะไรเลยวิปัสสนา ทีนี้ท่านก็แสดงบุคคลมานี่แล้วเอาบุคคลขึ้นมาจับสิ อย่างเราเนี่ยฟังธรรมสำเร็จไหมโอ้ยถ้าเราฟังธรรมสำเร็จแล้วโอ้โห นี่เราฟังมาหลายปีแล้วใช่ไหม สำเร็จไหม ไม่สำเร็จอย่าว่าแต่สำเร็จเลยฟังแล้วมันเข้าใจดีๆก่อนเถอะเราจะได้ไปปฏิบัติ ไม่ผิดนะอย่างนี้นี่ท่านก็ ตัดลงไว้หมดทุกอย่างเราจะยกเอามาอย่างเดียวเท่านั้นเลยคนอย่างเราเนี่ยเลยฟังธรรมโดยย่อสำเร็จคนอย่างเราเนี่ยเลยฟังธรรมโดยพิสดารสำเร็จนะ ไม่ได้แล้วเหลือที่จะต้องไปปฏิบัติ เพราะเราเหลืออยู่สองอย่างว่าจะต้องปฏิบัตินะ จึงจะสำเร็จหรือปฏิบัติแล้วก็ไม่สำเร็จเป็นปัจจัยไป นี่เราเราเนี่ยสมัยนี้เหลืออยู่สองนั้นนั้นนะ อย่าไปเอาเลยบุคคลอย่างอย่างที่ท่านฟังธรรมสำเร็จนะไม่มีหวังอ่ะ เพราะงั้นเราเหลืออยู่แต่ว่าพอฟังธรรมปฏิบัติจึงจะสำเร็จมีอย่างวิเศษเป็นทีแล้วนะ เนี่ยที่เราอ่ะมีอยู่สองอย่างเนี่ย แล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ยังไม่สำเร็จเป็นปัจจัยเท่านั้น มีเราเหลืออยู่แค่นี้เพราะฉะนั้น ความสำคัญของเราอยู่ที่ไหนเล่า เมื่อมันเหลืออยู่แค่นี้แล้วความสำคัญของเราอยู่ที่ไหน ฮะความสำคัญของเราก็อยู่ที่กง ต้องศึกษาให้เข้าใจในเรื่องปฏิบัติ นี่อะไรความเข้าใจอะไรที่จะเป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติเนี่ยเพราะเราจะต้องปฏิบัตินี่ อันนี้นี่เป็นความสำคัญที่สุด ของเรา ว่าปฏิบัติสติปัฏฐานทำอย่างไรเนี่ย ก็ยังดีนะยังยังมีเราก็ยังมีบุญอยู่สติปัฏฐานยังเหลืออยู่ แต่ว่าเหลืออยู่ก็รู้สึกว่า ทั้งๆที่เหลืออยู่ก็รู้สึกจะไม่เป็นประโยชน์แก่เรา นักหนาหรอกเพราะอะไร อ่านแล้วไม่รู้เรื่อง อันหนึ่งอัฏฐะคือสีเลนะแห่งศีลทั้งหลาย มีเวรมณีเป็นต้นนั้น คือเว้นนะ ข้าพระองค์ผู้มีนามชื่อว่า พุทธโฆษาจารย์แสดงแล้วในหนหลังเห็นไหม ท่านบอกแล้วนะอันเนี้ยถ้าได้แสดงมาแล้วเนี่ย ในเนี้ยเอาละเราไม่เอาในเล่มอื่นอ่ะ ผู้ที่ฟังอ่ะ ผู้ที่ฟังเฉพาะวิสุทธิมรรคนี่เล่มเดียว จำได้ไหมว่าข้างต้นอธิบายอะไรมามั่ง แสดงมาแล้วแต่หนหลังเนี่ย <laughs> จำไม่ได้ใช่ไหมพอจำไม่ได้พอมาถึงตอนนี้ก็แล้วนึกไม่ออกแล้ว แล้วก็ไม่ทำให้เกิดความเข้าใจด้วยนะเพราะเราไม่เข้าใจมาตั้งแต่ต้นถ้าเราเข้าใจมาตั้งแต่ต้นพอมาถึงตรงนี้ไอ้ความเข้าใจนั้นก็มารวมกันตรงนี้ได้ แสดงไหมเอาเอาแต่เล่มเดียวเนี่ย ยังไม่ค่อยได้เลยนะ เพราะงั้นน่ะ ขอให้รู้สึกกันแล้วกัน ว่าเราเดี๋ยวนี้ คนเดี๋ยวนี้ รู้ปัญญาของเราอ่ะเดี๋ยวนี้ มันอ่อนเหลือเกิน มันไม่ใช่ง่ายๆเลย อย่าว่าแต่เพียงว่า เนี่ยวิปัสสนาเลยจะบรรลุมรรคผลได้ง่ายเลยแม้แต่เพียงจะทำความเข้าใจในคำสอนท่านี้ก็ยังยากเลย รู้สึกว่าจะเหลือวิสัยของเราเลย ที่จะเข้าใจได้ถี่ถ้วน เห็นไหม ขอให้รู้สึกอย่างนี้นะ เป็นการรู้สึกที่ถูก อย่าเป็นนึกว่าอุ้ยแหมง่ายง่ายทำง่ายง่ายโน่นนี่ลากลงมา ลากทำที่สูงลงมาทำที่สูงนั้น ท่านแสดงไว้หมดแล้วควรจะได้แก่บุคคลเช่นไหน นะ และคนที่แม้ที่คนที่รู้ง่ายคนที่รู้ยาก คนที่ฟังธรรมโดยย่อก็สำเร็จ หรือฟังต้องฟังธรรมโดยพิสดาร หรือทั้งสองแล้วไม่สำเร็จก็ต้องปฏิบัติอย่างเงี้ย หรือว่าปฏิบัติแล้วก็ยังไม่ได้อีกก็มี นี่ท่านก็แสดงบุคคลไว้หมด ทุกอย่างบุคคลที่ฟังธรรมสำเร็จเป็นคนชนิดไหน ทีนี้เราจะดึงเอามา สำหรับบุคคลที่ ต้องทำ ถึงจะสำเร็จเนี่ย ได้ไหม เราจะเอาอย่างคนที่ฟังธรรมสำเร็จเนี่ยได้ไหม ยกตัวอย่างมา ฟังธรรมแค่นั้นก็สำเร็จไม่เห็นจะยากเย็นอะไรเลยวิปัสสนา ทีนี้ท่านก็แสดงบุคคลมานี่เราเอาบุคคลขึ้นมาจับสิ อย่างเราเนี่ยฟังธรรมสำเร็จไหมโอ้ยถ้าเราฟังธรรมสำเร็จแล้วโอ้โห นี่เราฟังมาหลายปีแล้วใช่ไหม สำเร็จไหม <laughs> ไม่สำเร็จอย่าว่าแต่สำเร็จเลยฟังแล้วมันเข้าใจดีๆก่อนเถอะเราจะได้ไปปฏิบัติ ไม่ผิดนะเนี่ยอย่างนี้ นี่ท่านก็ ปรับปรุงไว้หมดทุกอย่างเราจะยกเอามาอย่างเดียวเท่านั้นเลยคนอย่างเราเนี่ยเลยฟังธรรมโดยย่อสำเร็จคนอย่างเราเนี่ยเลยฟังธรรมโดยพิสดารสำเร็จนะ ไม่ได้แล้วเหลือที่จะต้องไปปฏิบัติ เพราะเราเหลืออยู่สองอย่างว่าจะต้องปฏิบัตินะ จึงจะสำเร็จหรือปฏิบัติแล้วก็ไม่สำเร็จเป็นปัจจัยไป นี่เราเราเนี่ยสมัยเนี้ยเหลืออยู่สองนั่นนั้นนะ อย่าไปเอาอะไรบุคคลอย่างอย่างที่ท่านฟังธรรมสำเร็จไม่มีหวังอ่ะ เพราะงั้นเราเหลืออยู่แต่ว่าพอฟังธรรมเออปฏิบัติจึงจะสำเร็จมีอย่างวิเศษเต็มทีแล้วนะ เนี่ยที่เราอ่ะมีอยู่สองอย่างเนี่ย แล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ยังไม่สำเร็จเป็นปัจจัยเท่านั้น นี่เราเหลืออยู่แค่นี้เพราะฉะนั้น ความสำคัญของเราอยู่ที่ไหนเล่า เมื่อมันเหลืออยู่แค่นี้แล้วความสำคัญของเราอยู่ที่ไหน ฮะความสำคัญของเราก็อยู่ที่กง ต้องศึกษาให้เข้าใจในเรื่องปฏิบัติ นี่อะไรความเข้าใจอะไรที่จะเป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติเนี่ยเพราะเราจะต้องปฏิบัตินี่ อันนี้นี่เป็นความสำคัญที่สุด ของเรา ว่าปฏิบัติสติปัฏฐานทำอย่างไร เนี่ย ก็ยังดีนะยังยังมีเราก็ยังมีบุญอยู่สติปัฏฐานยังเหลืออยู่ แต่ว่าเหลืออยู่ก็รู้สึกว่า ทั้งๆที่เหลืออยู่ก็รู้สึกจะไม่เป็นประโยชน์แก่เรา นักหนาหรอกเพราะอะไร อ่านแล้วไม่รู้เรื่องใช่ไหม เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราจึงต้องศึกษาอย่าไปนึกว่าโอ้เข้าใจง่ายๆโอ้ถ้าอย่างนั้นป่านนี้ พระอริยะพระอรหันต์อรหันต์ก็เกินไปแล้ว ดึงไอ้นั่นลงมาดึงไอ้นี่ลงมา โพชฌงค์เนี่ยเป็นองค์ธรรมที่จะให้ตรัสรู้อริยสัจจะทำทั้งสี่นี่ท่านวางท่านไว้เลย ฐานะ นี่แล้วเราก็ดึงเอาโพชฌงค์ลงมากวาดเรือน กวาดเรือนก็ได้ กวาดเรือนก็มีโพชฌงค์ ก็อาจจะมีได้แต่คนอย่างไหน คนอย่างเราเปล่า และอย่าลืมนะ ว่าทำอะไร เหตุของกุศลอกุศลนี่วางไว้แล้วใช่ไหม เอาละจะทำอะไรก็ตาม ถ้าประกอบด้วย เหตุที่เป็นอกุศล ไม่ได้ใช่ไหม หรืออกุศลไม่ประกอบแต่ว่าอกุศลเป็นปัจจัยก็ไม่ได้ ไม่ถึงความบริสุทธิ์ ท่านก็วางวิสุทธิกำกับไว้อีกว่าต้องเมื่อปฏิบัติแล้วต้องความรู้สึกต้องเข้าถึงวิสุทธินี่นะอ่าอย่างนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นไม่ได้วิสุทธิก็คืออะไร คือว่า กิเลสไม่ประกอบด้วยกิเลสด้วย กิเลสอาศัยไม่ได้ด้วย นะ แล้วก็ นะกิเลสเป็นอารมณ์ไม่ได้ด้วย กิเลสเป็นปัจจัยไม่ได้ด้วย เรียกว่าวิสุทธิ ก็ไม่ใช่ง่ายๆคนอย่างเราเนี่ยหรือ จะเข้าถึงอย่างนั้นได้ไม่ใช่ง่ายๆเลย เราทำอะไรทุกอย่างน่ะ ประกอบด้วยอะไร ประกอบด้วยกุศลและเหตุหรืออกุศลและเหตุถึงแม้จะไม่ประกอบด้วยกุศลและอกุศลและเหตุแต่อกุศลและเหตุก็เป็นปัจจัยอยู่ก่อน จะมาจะมาทำบุญ ใช่ไหม กุศลจิตเกิดขึ้นเวลานั้นอกุศลเหตุไม่ประกอบ แต่อกุศลเหตุให้เป็นเป็นปัจจัยให้เรามาทำบุญ เป็นปัจจัยตรงไหนคงอยากได้บุญ ฮะ อยากได้บุญอยากร่ำรวย เนี่ยมันเป็นปัจจัยอยู่ก่อนแล้วตั้งหลายวันนะตั้งนานนะเป็นปีก็ได้ แล้วเราก็มาทำ อย่างนี้ จริงเวลาทำน่ะ ไม่มี แต่ว่าอารมณ์นั้น ก็เป็นที่อาศัยของอกุศล ขอให้รู้ค่ะขอให้รู้ขอให้เข้าใจอย่างเดียวล่ะ เอาละความเข้าใจเท่านั้นแหละที่จะเป็นประโยชน์และเป็นที่พึ่งของพวกเราที่เป็นนักศึกษา พยายามเข้าใจ และเป็นที่พึ่งของเรา ซึ่งจะไม่เห็นผิดไปตาม ที่คนทั้งหลายเขาจะชักชวนให้เราเห็นผิด เนี่ยสำคัญมากในเหตุนี้ความเข้าใจของเราเท่านั้น นั่น จะเป็นที่พึ่งแก่เราเพราะงั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงประกาศนักหนาว่าตนของตนเท่านั้น ที่จะเป็นที่พึ่งแก่ตน อะไรล่ะคือความเข้าใจที่เกิดขึ้นแก่เรานะไม่ใช่เกิดขึ้นแก่คนอื่นนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งแก่เราขอให้เราเข้าใจ ให้เกิดขึ้นอย่าไปอาศัยความเข้าใจของคนอื่นแล้วจะมา ช่วยเรา ละกิเลสหรือทำให้ถูกนั้นไม่ได้ จะประพฤติเป็นไปนะคะนี่ แห่งศีลทั้งหลายนี่ กิริยา เดี๋ยวกันตรงนี้เอวัง ปัญ จะวิทังสีลังศีลมีห้าประการโดยประเภท มีปหานศีลเป็นประธาน ศีลทั้งห้าเนี่ย มีปหานะเป็นประธานนะ ประหารก็มีตทังคะประหารวิคัมปนะประหาร นะสมุจเฉทประหาร เป็นความสำคัญเท่านั้น สำคัญมาตั้งแต่ตทังคะ อันเนี้ย เป็นประธาน นะ เพื่ออานิสงส์ของศีลนั่นแหละ ดังวิสัชนามาดังนี้ กิริยาที่วิสัชนาซึ่งอัฏฐปัญหาที่จะถามว่า กิงสีลังทำอะไรที่ชื่อว่าศีล และถามว่าธรรมที่ชื่อว่าศีลนั้นด้วยอัฏฐะเป็นอย่างไร และทำดังไร ชื่อว่าเป็นลักษณะและเป็นกิจ นี่ท่านถามว่า ศีลน่ะมีอะไรทำอะไรเรียกว่าศีล แล้วก็ มีลักษณะอย่างไรศีลมีกิจอะไรนะคะ นี่ที่ชื่อว่า ชื่อว่าเป็นลักษณะและเป็นกิจ และเป็นผลศีลมีอะไรเป็นผล และเป็นอาสันเหตุศีลเกิดจากเหตุอะไร ที่เป็นเหตุใกล้ที่จะทำให้เกิดศีล และถามว่าศีลนี้มีธรรมดังลือเป็นอานิสงส์ และถามว่าศีลนั้นนี้มีประการเท่าไร ก็ตั้งอยู่แล้วด้วยอาการอันสำเร็จลำดับแห่งพระบาลีมีประธานเท่านี้ศีลทั้งหมดมีเท่าไหร่นะคะ ยังปณวุตตัง อันหนึ่งปัญหากรรม ที่กระทำปัญหาขึ้น ถามว่า ศีลมีลักษณะอย่างไรเป็นต้นนี้นะคะ เรียกว่าปัญหากรรม คำปุจฉาอันใดที่กล่าวไว้ว่า โกจัสสะสังกิเลโส ธรรมดังลือชื่อว่าสังกิเลส คือเศร้าหมอง แห่งศีล ทำอะไรที่เป็นข้าศึกหรือที่เป็นเหตุจะให้ศีลนี้ วิบัติไปหรือเศร้าหมองนะคะถามว่ากิเลสอะไร และทำดังไรชื่อว่าบริสุทธิ์แห่งศีล อะไรที่จะทำให้ศีลตั้งอยู่ ไม่เสียไม่วิบัติ บริสุทธิ์ เราจะวิสัชนากล่าวแก้ในปัญหากรรมที่ถามนั้น สภาวะมีศีลขาดเป็นอาทิ ชื่อว่า ใครถามว่าทำอะไร ชื่อว่ากิเลสที่จะทำให้ศีลขาดนะฮะ สภาวะมีศีลขาดเป็นอาทิ ชื่อว่าสังกิเลส คือเศร้าหมองแห่งศีล ทำให้ศีลเศร้าหมองสภาวะมีศีลไม่ขาดเป็นต้นชื่อว่าบริสุทธิ์แห่งศีล สภาวะธรรมที่จะกระทำให้มีศีลขาดเป็นต้นนั้น องค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาค ตรัสเทศนาประสงค์เอาด้วยการที่จะทำลาย มีลาภและยศเป็นอาทินะฮะมีลาภและยศเป็นต้น เป็นเหตุที่จะให้ศีลนั่นน่ะทำลาย และ ทำลายด้วยเมถุนสังโยชน์เจ็ดประการ คือว่า คนเราเนี่ยที่ฆ่าลือตีฟันกันไม่มีศีลไม่มีธรรมฉ้อโกงกันทุกแห่งนะคะไม่ว่าที่ไหนทั้งนั้นก็เกิดจากลาภ และยศเพราะเหตุมีลาภเป็นเหตุอยากได้ลาภได้ยศอะไรกันเบียดเบียนกันอย่างเงี้ย อิจฉาริษยากันต่างๆนานาก็เพราะเหตุนี้มีลาภและยศนะคะหรือความสรรเสริญชื่อเสียงอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยก็ยอมเพราะความอยากได้สิ่งเหล่านั้น ก็ยอมเสียศีลเพราะไม่เห็นว่าอานิสงส์ของศีลเนี่ยถือศีลแล้วมีอานิสงส์อย่างไร บางทีก็ศีลแปดก็ต้องอดข้าวบ้าง ไม่นอนที่นอนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นมีหนทางอะไรที่จะให้ร่ำให้รวยอะไร